สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่เราจะมาสาธิตการติดตั้งครอบข้างนะครับ APVC นะครับของเราตราเบเซอร์นะตัวนี้เราติดตั้งหลังคาไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะปิดด้านข้างของหลังคานะครับ ตัวนี้นะฮะเราก็จะมาใช้ตัวครอบข้างนะครับที่เป็น APVC นะครับเป็นวัสดุเดียวกันนะฮะก็จะไม่มีเป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฉากแบบนี้นะครับ ส่วนตรงปลายตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับเพื่อ รองรับเก็บด้านข้างนะครับ ที่การติดตั้งนะครับ เราก็จะ ครอบลงไปแบบนี้นะครับ ทรงนะครับ ให้สนิทนะฮะตัวก็ให้เสมอปลาย หลังคานะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับตัวนี้ยึดด้านบนก่อนนะครับ ยึดด้านบนนะฮะพอเรายึดไปแล้วนะครับ เราก็จะมายึดด้านข้างนะครับ เข้ากับตัวโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อกันการตัวนี้กระพือนะฮะแล้วส่วนตัวบนนะครับ เราก็จะยิงเข้าไปกับตัวแปรด้านบนนะครับ แล้วเราก็จะเว้นระยะนะครับ มาที่ประมาณ 50 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุก 50 เซนนะเราก็จะยิงเป็นน็อตคู่ตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยเลยนะครับ จนจบนะครับตัวนี้นะฮะทุก 50 เซน วิธีการต่อครอบข้างนะครับ เราก็จะซ้อนทับเข้าไปประมาณ 10 เซนนะครับ ตัวนี้ยึดน็อตตรงที่เราซ้อนทับไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะตอนนี้ก็ขอจบ EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ